ยามแลงเด้อจ้าเพื่อนๆ เบิ่งเสียงเขียดจินาฮ้องค่ะเพื่อนๆ ฟังเสียงเขียดจินาเด้อจ้ะ มีนกบิน เห็นบ่จ้ะ หลังตะวันตกดินนะคะเพื่อนๆ พ่อบ้านเพิ่นข้ามไปเบิ่งที่เพิ่นดักปลาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เห็นบ่ค่ะ นก วันนี้เหมือนฝนจะตกเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าท้องฟ้ามืด มืดครึ้มเด้อจ้ะ เพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ ได้ยินเสียงนกบ่จ้ะ เสียงเขียด ปล่อยน้องเขาหอมนำเด้อจ้ะ หอม พุ่นน่ะ <laughs> หอมได้บรรยากาศแฮงพุ่น พุ่น เพิ่นไล่คุบเบิ่งเพื่อนเพื่อนๆ เพิ่นไล่คุบไอ้เขียดจีนาน้อยอะนะ ได้ไหมหอมได้ไหม ได้เขียดจีนาไหมครับ หืม ได้เขียดจีนาไหม อุ้ยนก นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามเย็นเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้า บรรยากาศทุ่งนากับเสียงเขียดจีนาฮ้องเด้อจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นก็ พู้นเพิ่นไปเบิ่งที่ดักปลาเพิ่นอยู่พู้นน่ะ เพิ่นข้าม เอาไม้ข้ามไปเด้อจ้ะ กระโดดข้าม ข้ามร่องน้ำ ร่องน้ำก็กว้างอยู่เด้อเพื่อนๆ ดวงพรคือสิข้ามบ่ได้คือเพิ่นดอกจ้ะ บ่กล้าเนาะ ย้านตกร่องน้ำ น้ำนี่ก็บ่ลึกเด้อจ้ะ แต่ว่ามีขี้เลนเด้อจ้ะเพื่อนๆ มีเลนหรือเป็นโคลนเนาะ เป็นตม ก็จะประมาณส่ำเอวนี่แหละจ้ะ น้ำบ่ลึก ถ่วมหัวเด็กน้อย ถ่วมหัวเด็กน้อยอนุบาล แต่ของเฮาสำหรับเฮาก็ส่ำเอวเฮานี่แหละเนาะ บรรยากาศยามแลง อากาศดีเด้อค่ะเพื่อนๆ มีลมพัด แล้วก็มีเสียงนก เสียงเขียด เสียงธรรมชาติ คลิปนี้ก็ฝากแค่สามนาทีแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆจ้า